หมู่สิว่าเราดิหมู่พระ
ครับผมปู
แต่ว่ามา
ตรงได้เด็ดก็ไปหากันเนาะอาจารย์เนาะ
ว่า
ปูจักปูบ่ปู
ฮะ
จักปูใช้บ้านผมบอก
จักกันเบิดนะ
ไปมาหากันตลอด
ปูจักปูคูแก้วผม อ๋อปูจักปูนั่นบ่ปู ปูนั่นบ่ปูซีฟูนไหม
นี่เห็นป่ะงวดนั้น
อ๋อ
งวดให้เขาเจ้ามาเอานั่นบอกว่าบอกพ่อเทียมรับผู้เทียมอ่ะ
อืมครับผม
ก็เกตลางเด้อ07บนว่าสั่น ซื้อลอตเตอรี่นะ
1 กุมภา
อันละมันกว่ากันละบนออกตัวนึงล่างออกตัวนึง
ครับผม อ๋อ
บอกตรงๆเลยเนาะ
คือ ถ้าให้มันเอาคือได้รถ
ค่ะ
คิดว่านั่นนะ
เสียดายเนาะ
บอกเขาเจ้ามีพ่อเทียบไป <laughs> เลยจะพัด
ครับผม
เพิ่นบ่เชียร์โม
เสียดายเนาะ มาหาปูสาโพดบ่ฮู้จัก
เนาะ
บ่น้ำเอาก็เกี่ยวให้อยู่ เอาน้ำเอากัน
เสียดายมาซาเนาะปูเนาะ
ครับผม
พาไปเอาจังๆเนี่ยค่ะปู
นั่งเอาเนาะปูนั่งเอาบ่ได้บ่
พาไปนั่งเอา
ประเภทเฮ็ดเนาะไปหลายรูปแบบเด้บางคนก็เอา
ค่ะ
มีหอด สวดมนต์สวดเอาขันน้ำมนต์มาซุ่มเอาเสียบผีไต่หง
ค่ะ
เอาหยัง
ครับผม
เฮ็ดมาสู่อย่างคือกันแต่ว่าหมวดพระเทียบนี่เขาองค์ไม่สั้นเลยผู้เทียบเฮ็ดอะไร
ครับปู อ๋อครับ
เอาองค์มาถามพุ่มอยู่ไหนนั่นถาม
ครับ
มองบ่คิว
แต่ว่าบ่แม่น
เก่า
ครับผม
แม่นมันอยู่กับอันนั่นเด้อยู่กับภูมิเพิ่นแน่แล้วก็เข้ากันบ่แล้วกับบารมีผู้เฮ็ดแน่เป็นจังซั่นเด้ขอ
ภูมิ
ครับผม
มันสินั่นบ่ มันแนวมื้อนี้มันหลายนั่นก็บุญกุศลลังเที่ยวบอกแบบนี้ไปนำกัน10คนบอกเขาเจ้าไปซื้อ
ครับ
ผู้บ่ได้ก็มียังบ่ได้ยังให้นี่มันก็บุญบารมีที่เขาสร้างนี่ล่ะคือเขาอ่อน
แม่นปูบ่มักเนาะปูเนาะ แม่นแม่นปู
เมื่อตะกี้
พาเจแดงไปขอนี่สิมีบุญบ่
<laughs>
ถ้านั่นก็
ขอบุญมากินมาเฮ็ดมาสร้าง
เดี๋ยวเบิ่งนั่นไปน้ำนั่นก็เที่ยวให้ดอกเที่ยวให้จัก
ขอเบอร์โทรปูเลยเด้อเก็บไว้เนาะ
จัก สิลองเบิ่งจัก4-5งวดเด้อเดี๋ยวลอง
ครับผมปู
เพราะว่ามันจังมันว่าโควิดอยู่แล้วอย่างนี้ ว่าโควิด
เวทปู่ก็เอาคนเดียวเอาสองสามคน
เราคนเดียวล่ะตาม
คนเดียว
นะคะ
โควิดนะ
ไปยากไม่อยากแม่โควิดแม่
โควิด
แม่น
เอาไปเอา
เพราะว่ามันเคยเห็นมาแล้ว
ไปยากไม่ยากเด้
มันขนาดบ่มีอันโรคมันหยังมันยังหุ่นไป
ไก่บ่ปู่
แม่นครับผมแม่น
ไปเอาไก่บ่
เอาใส่ก็ได้เข้ามา
แต่ภูมิ
ปู่ก็บ่โควิดก็บ่เกี่ยวดอกปู่
มันบ่เกี่ยวกันเนอะ
แต่ว่าภูมิดีนะแม่
ก็ไปคนเดียวแหมว่าเอาโควิดเนี่ยละยิ่งเอาปู่
ภูมิเห็นนี่ภูมิไป
โอ้ย
ภูมิไปร้อง
ทั้งปู่ทั้งอาจารย์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าเนาะ
ภูมิไปร้องมาหลายกันแล้วหมู่
ยังน้อยๆอยู่
ครับผมปู
ภูมิใด คิวบ่คิวก็เบิ่งเห็นหลายมองแล้วคือกันละ
แม่นแม่น
บ่อาจารย์เอามาโปรดภายคนช่วงนี้ คนบ่มีสิกินเด้ค่ะ ให้เขาเจ้าได้ตัดสินใจซื้อหน่อยๆ คือเลขไปเอานี่มันได้น้อยโตเด้คือตัวเดียวเนาะ
สั่น แม่มันก็ได้คู่เป็นคู่สั่นละอย่างนั้นก็
แม่นนั่นล่ะ
สั่นก็งวดหน้าเด้อ
มันหนาจะปู
ค่ะ
แม่งวดหน้างวดนี้เอาสูตรไปก่อนเอาเลขติด
ให้ปู่ไปเอา
ครับผม
ไปก่อน
คนเดียวเนาะค่ะเนาะ
มันก็
แม่น
แล้วเฮามาถามเอาเนาะ
ผู้เดียวแล้วมันบ่ยากดอกมันบ่ได้นั่นเนาะเรียกอะเอามาก็สิเก็บป้ายขึ้นให้ได้ไหม
ครับผมปูแม่นแม่น
ให้เฮามาให้เฮามา
แม่นจังมาเอาจังมาขายเอา
ให้เฮามาเอาตัวเลขโลด
ครับผมปู
แม่เอาตัวเลขรถ
ถ้าไปนำกันกวนสมาธิ
มันสิบ่เดือดร้อน
แม่นครับ
ของงวดหน้าโผดภายให้คนทั้งบ้านเนี่ยเขาเจ้าได้ตัดสินใจซื้อตัวเดียว
งวดอัน นั่นเขาเจ้ามาเอาขอเลขนะเขาเจ้าขอไปปล่อยอันทั้งอันน้องค่าย
ครับ
ไปว่านมัน ได้270เอาให้เจ้า
อ๋อ
โอ้ตรงๆเลย
สามตัวตรงเลย
270 แล้วเอาแล้วก็บ่นั่นได้บัด
โอ้ยมาสาเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาแล้วก็เลยอัน
ท่านผู้ชม
ถ้าให้คนนี่มันบ่คิวบ่ก็เลยบ่ซื้อตัวตรง
ครับ
ก็ซื้อไว้หนีจากเขาเจ้านะ
อืม
ครับผม
อืม
ซื้อออกนะเลยซื้อ
อวยยังไงพู
072บอก
ก็
กลับไปกระเหมา
ไว้หนีนะนั่น
อ๋อ
702
เจ็ดจุ
0 027
อ๋อแมนแมนแมน
27 สิ
อ๋อ
แมนแมนแมน
ไว้หนีจาก70น่ะนะความหมายน่ะ
แมนครับผมแมนอยู่
อ๋อ
แล้วเรียกมีแต่ตัวเดียวเด้เรียกเดี๋ยวนะเบิ่งคนแม่นบ่เลย
อืมฟ้าสามวินสี่วินก็ตัวเดียวติ
สิมีตัวเดียวสิไว้หนีอ่ะถ้าถ่ายคนแล้ว
ได้ตัว
อ๋อครับผมแมน
สิบ่ซื้อบ่เรียน ความหมายน่ะ
อ๋อ
ว่านี่ฮู้อยู่ว่านั่นธรรมดาเฮ็ดหกกลับก็ได้บอกเขาเจ้าเอาไปปล่อยเฮ็ดหกกลับเด้อว่าซั่น270นั่น
แมน ครับผมอ้าวสามตัวตรงเลยเนาะ
อืม อวยออกจากบุญไผบุญมันเนาะ
แม่นอวยออกจากพวกเอาละ
จากผู้เอา
ครับผม
อวยออกนี้แม่นก็เลยซื้อไว้ตอนนั้น
เสียดายเสียดายเมื่อพอปู สาคนเขาเนาะ
โอ้ยน่ะ
เสียดายครับแม่
เอาละ
มองได้ก็จ้า
ใช่ยังดีกว่าบ่มานี่เฮา
ดีก็มาอยู่
จ้าดีกว่าบ่มาเด้
ดีก็มาอยู่
เบิ่
เอา
งบนเนาะ
งวดนี้ก็ขอให้จังๆ
บนของปู
เอางวดหน้าจังเอาเลขกันนะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งสู
เอาบนก่อน
ท่านผู้ชม
ตรบนบาด
เพิ่นสิโผดภาย
บนก่อนมา ครับผม
อาจารย์เพิ่นสิโผดภายอยู่ดอก
บนงวดหน้า
ก็รอเบิ่ง
สงสาร
เดียว
สูตรบนปูเนาะครับผมเนาะ
คนที่บ่มีอยากมีกิน
เพราะว่าหายล่างไปแล้วครับไปบนต่อมาเลยครับ
ตัดสินใจซื้อถือว่าถือหน่อยโตก็
นี่เลขกันเลขคำนวณเรียนงวดกว่านี่เนาะนี่
ใครก็เลขคำนวณอยู่
ครับ
ค่ะ
เรียนล่างนี่8กับ9ร่องนี่0กับ1มันนี่เลขงวดกว่านี้เนี่ย
ผมปู อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ นี่เลขบนนะ
ครับผม
เลขบน10บนนี่7 8 9แล้วก็อันนี้ก็เด่นบนล่างตัดใส่ก็เลยอัน
789 67
เลยตัดออกเหลือ7ตัวเดียวนี่เพราะมันซ้นกัน
ครับผมเจ็ดตัวเดียว
แล้วก็เลขล่างนี่ถ้าว่ามี4ตัวนี่อย่าเล่นบอกเขาเจ้านะ
1589
อ๋อ
มันออก18มันอันนี้ก็1048เด้
ครับผม
คือ2ส่วนเอาส่วนได้ก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวงวดสิมีเบื้องล่างเด้อบัดพยายามเบื้องล่างตาม4
อ๋อ
ครับผม
ตัวนี่ถ้าบ่มีก็อย่าเล่นถ้ามีเล่นหนักๆนี่เห็นปะ
นี่บ่
อ๋อ
นี่งวดสิมาแม่น
อ๋อนี่ล่างแม่นบ่ค่ะ
มันจะมาดิปู
แม่ล่างยังเดี๋ยวนี้ล่างเห็นมั้ยเนี่ย
5060
69
50 69แล้วก็1 1 2 3 4นี่
69 บ่โอ้ยตาเป็นคือเป็น60
กว่าสิถ้าทำอะไรขึ้นมา10 15 16น่ะคือ15ตัวเดียวนั่นแหละก็หมายนะ
มันนี่ที่ปู
15ตัวเด่น
แม่นนี่เพราะว่าทำ
กับ50ตัวรองบ่
แม่น
15ตัวเด่น
ถ้าลองสูตรอัน บ่ตัวนึกสวนบ่แต่อันนี้มันคำไปแล้วสูตรนี้คำไปแล้ว มันมา40กว่างวดที่กันเนี่ย คือได้ 15ตัวเดียวนะเด่นนะ15หาหนึ่งล่ะ
อ๋อครับผม เด่น 15ตัวเดียวที่ปู
15 ตัวเดียว
แม่น
15 หา 1
15ตัวเดียว
ถ้าคนเล่นหลายถ้ามันตัวมัน16มันสิกินคนจะจ่อนี่เรียก
16 อ๋อื
อ ม
คือมันเขาเรียกสวนเฮานะเรียกกัน5
งวดนี้
โอ้บ่แน่เด้
6 7 นะ
งวดนี้ที่ปูนี่
บ่แน่เด้
แม่นว่าสิมาละ
งวด15นี่
ถ้าสิกินคนก็สิมา16คือว่า
เด่นหาเด้
แม่น
ล่ะน่ะ
อ๋อ
มันสิบ่ไปไกลเด้เรียกกันที่คำนวณหลายๆมันสิกินกันจ่อๆนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมปู
ตามเบิ่งทางเดิน
ว่าเขาหมุนหนีหันหนีมันบ่แม่นบ่ค่ะ
มันก็เฮ็ดได้แนวหมู่นี่ก็
อ๋อ
เดี๋ยวจะอัน
เขาหันหาหนีมันมาหกแท้นั่นจ้ะค่ะ
8กับ0กับเด่น8กับ0
บนล่างปู
อันนี้ไปส่วนมากมันเป็นบน
ล่างล่าง
บนอ๋อ
เป็นบนตอน
บนบ่นี่
880บน
งวดกวนนี่มันมาเก้ากับหนึ่งตามมันลกลางงวดกวนนอกนั้นไปบนวัดตามมันตกลกลางลงมัน
ค่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าอันคือมันเป็นศูนย์นั่น
เอางวดนี้ค่ะปู
นี่ลักสิบบนนี่ไม่ใช่ไหมนี่
มี9012
แม่นเป็นลักสิบบน
เด่นศูนย์เด่นศูนย์ได้ไหมเด่นศูนย์ไหม
บนเลยบ่หลักสิบเลยเห็นบ่
แม่นเด่นศูนย์ล่ะ
บนเด่นศูนย์แม่นี่เด้ นี่เด้
9012
แล้วลักหน่วยมีสองสูตรเด้อบัดนี้
หลักสิบ บนอ๋อ
นี่ลักหน่วยมีสองสูตร
ครับผม
ลักหนึ่งเนี่ยลักหน่วยบนอย่างเดียว6 7 8 9อันนึงก็89012นี่เป็นลักหน่วย
หน่วย
หลักหน่วย
แล้วก็มันซ้นกันนี่มี8กับ 9 8กับ 9ตรงกันคือเอาสองตัว
แมนเก้าตรงกันแมน ปู เอา
เอา9กับ8ย่างเป็นลักหน่วยบน
โอ้
08 09คนเหรอเนาะ
อะไรสั้นมันล่ะ
ฮะ
สองคู่เหรอแมนที่เด็ดเด่นศูนย์แมนแมนนี่
ศูนย์บ่ ศูนย์บ่ เด่นศูนย์บ่มีสามบ่
นี่ก็ 08 09 คนเหรอ บอก
บ่
เจ๊แดงว่าเสี่ยวสามใส่38
บ่มีสาม
39
เอาทานั่งเรียนสองเลยเอาสองใส่ดีกว่า 28 29นี่เด้
สองใส่ 28 29
อันเขียนไว้เขาบางเนี่ยนี่
อ๋อ
อ๋อ
บน
ที่ได้แม่บน
0
บน
อ๋อ
08 09 18 19อัน18 19มันออกแล้วนะถ้ามา28 29ถ้าประมาณแต่ว่าคือตัวเด่นมันคือ 08 08เนี่ย
อ๋อนี่ 08 09 18 19 28 29อ๋อบน
08 09
แมน
18สิมาได้อีกบ่ ได้อีกเด้เนี่ย
นี่ล่างกับปูนี่นะปู
แมนเด็กลาง
อ๋อตัวล่างที่ว่าสูตรนี่59
โอ้
50 69 61
หมดก้อนบ่นะ
60 79 ว่านี่
บ่งวนน้ำมันล่ะ
70 91
แต่ประกอบซุ้มมันเด่นเฉย
ประกอบมาซื้อแม่
ประกอบลองเบิ้ง
นี่ล่าง
คือหาเก็ตเอานั่นไปประกอบที่เอา
อ๋อเนี่ย เก้า
901 อ่ะนะความหมายน่ะ 901 เนี่ย
ศูนย์อ๋อครับผมครับผม
แต่ว่าบ่ทันตัดนะประกอบเบิ้งประกอบไว้เบิ้งไว้ซื่อ
นี่นะครับเนาะมาตามนะครับผมเหล็กปูนะครับ
18 19ก็มีสิทธิ์เด้อค่ะนะแม่นบ่
มันก็มีอยู่ตามมันบ่เป็นตัวเด่นธรรมะนี่คือ
ศูนย์เลยค่ะแม่นบ่
เดี๋ยว เรา
ปากกามาเนี่ย
ประกาศมา
ปากกาไม่ใช่แม่ไม่กินเลย
นะคะ
แต่ตามมันนั่นก็ บน
บนปู508
โอ
โอ้้
09แล้วก็28 29หนาแค่นี้มั้ง
เอาแค่นี้แล้วเนาะ
ทั้งนี้เตี้ย
แม่นอย่าเอาหลาย
ถือก็ถือว่าถือก็ว่า
บนแมนอยู่ปูแมนอยู่
มันนั่นถ้าหลายเปลี่ยนเงิน
ถือละ
แมนอยู่ปูหลายเปลืองเงินเนาะครับเนาะนี่ครับผมเด็กบนปูเนาะครับเนาะหลังจากให้เด็กล่างไปแล้วครับ
เนาะ
ตาตัว08 09กลับได้เด้อแต่ว่า28 29บ่ต้องกลับ
อ๋ออันนี้
โอ้ค่ะ
ว่ามัน
ห้ามกลับเนาะครับเนาะ
กลับไว้จักหน่อย
อันนี้ห้ามกลับจะเรียก08 09กันแต่
กลับกันจักหน่อยแต่ว่าตัวนี่ตัวตรงมันน่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่แม่
หึ
ตรงกับปูใช้บ้านเนี่ย228
แม่น
ตรงกันเลยตัวนี้
เพิ่นก็สูตรคือกัน
แม่น
แม่นบ่
มันสูตรถ้าไทยเฮ็ดเลขสูตรมันสิมีตัวนี้ล่ะ
อ๋อครับผม
อืม 28 29 ตัวเด่นก็คือ 08 09เนาะ
เห็นแล้วครับเนาะ มาตามครับผมแมน08 09
ตัวหนึ่งนี่บ่เด่นเลยแม่นบ่ค่ะ
แล้วปู 56ก็ สูตรนี้นี่สูตรอันง่ายๆนี่ สูตรนี้ตาเรียนเรียกเขายาวเด้สูตรของเพิ่นก็ได้ 5 6 7นี่เป็นยาวอยู่
ครับผม
5 6 7เขายาว
คือไปนาใดมันสิฮู้บ่ได้สูตรใดสูตรใด
อ๋อ ครับผมปูครับ
สูตรเดียวก็พอสีตัว5 6 7เนาะ
5 6 7ก็เรา3เด้เขาจะเอาบวก3 3 แต้มเอาลัก
พ่อสี กับปู56อันเดียวกันเลย
บ่
ลักหน่วย
แมน567
ลักหน่วยบนบวก3น่ะมันก็นั่นไปได้เขาจะสิง่ายๆเฮ็ด
แมนแมนแมน แมน
แต่สูตรมันแก่ไง
คือปู56ก็ได้หลักในบนบวก
แต่
บ่
3แมน
เอาละ
บ่
ได้ 567
เพิ่นเอานั่น 1 3
แมนแมนแมน
อ๋อ
ตัวนี้ตาแนมมาซื้อตามันนั่นเฮาก็ต้องมาหลายสูตรก็หลายสูตร
ครับผมใ
5 6 7
ใส่
ส่กันนะปูเนาะ
แต่ว่าตัวนี้บ่มี5 6 7
หลายสูตรทรงกันหลายสูตรใส่กัน
นั่น ตอนนี้อันสูตร4กับ5ก็เก่งเด้ล่างอันนี้ก็บนล่าง5กับ6ก็
อ๋อ
อืม
เลย อย่างเรียกมันเดินอยู่5กับ6 ก็เลขนี่
จับเป็นหาจับลิ้นจับ
ก็เลยจับหา
อ๋ออันนี้
เอาใช้ล่างก็เดี๋ยวเด่นตัวล่างนะ
อ๋อหารางเด่นรางเลย
บักหามันส่วนหลายสูตรก็หมายนะ
อ๋อหารุ่นส้นหลายสูตร
อืม
อันนี้ก็บนล่าง 4 5 8กับ7
อืมนี่ล่างเนาะ
ใช่ไหม
ส่วนมากสูตรแต่ละสูตรมันนั่น มันสิมีอยู่สูตรนะมันนั่น
นี่ล่าง
มันหลายสูตรมากถ้ามันตรงตัวกันเลยเป็นตัวเด่นมันนั่นนี่ยากเลยนะ
อ๋อครับ ครับผมปูครับแมนอยู่ครับ
เฮาก็เลยแยกกันไว้
เลยไหม รางบ่ รางไทยแล้ว
ล่าง อืม
ทายรอบสองนะครับเนาะรางครับผมนี่
ให้รอบสองให้เพิ่นเบิ่ง
รางก็มี
เที่ยผู้บ่เห็น
95 05 15แล้วก็มีเด่นนะครับเนาะ
อืม
เด่นเด่นศูนย์เด่น9 0 1ล่องล่างเด่น9 0 1
อืม
เอาสองสูตรใส่กันรวด
อ๋อสองสูตรใส่กันเนาะครับเนาะ
มีสองสูตรล่างนะ
มันเข้าได้เบิดทั้งสองสูตรเลย
จับปูก็จับมี 95 05 15ครับผม บนเนาะครับเนาะบนก็มี
08
5 08
09
09 28 29 28 29ปูว่าหามกลับนะปูเนาะ
อ่า
เนี่ย
แต่ว่า08 09นี่กลับได้ครับผมนี่ครับ
ดัดไว้น้อย
บน
ถ้า
นี่เนาะครับเนาะ
บนอันนี้บนเนาะ
ตัวเตรียมมันก็คือ18 19นะ
ครับผม
แต่ผู้รัดไว้ตามันบ่
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเนาะ
รัดไว้ 18 19 ก็ดีเลยนะเนาะ
สวัสดีครับผม
งานแต่ผู้รัดไว้นะ
เนาะค่ะ
เจอคลิปหน้านะครับผม
รัดไว้ 18 19ละปูเนาะ
มันสิรัดตัว
มันผู้ใดมักหนึ่งข้างบนนะแต่ว่าบ่มีสามเนาะแถวนี้เนาะ
เลข
หนึ่ง
บ่มีเด้
บ่มีสามแล้วค่ะ
แม่นถ้าสามารถก็สิเบือนมาลางได้ มันเป็นเลขกัน
อืม
เลขสามเพิ่นอะไรจังซี่นี่เลขสามนะ
ค่ะ
เลขสามมันที่อัน
เปิดคลิปด้วยเหรอ
สามบ่มีเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดหน้าปูสิว่าปูไปเอา
งวดอาเซียวให้ดอกงวดนา
ผู้มาเอาเนาะค่ะ
งวดนี้อ่อนคำนวณไปก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ นี่คือสูตรบนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้เมตตาให้มาแล้วงวดหน้าเมตตาสิเป็น ขอน้ำพุ่มให้เนาะค่ะเนาะ
งวดนาเปิดพุ่มให้เปิดพุ่มให้
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอพุ่ม